เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันเลยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Gas Station Simulator กันอีกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ เราจะมา ปรับปรุงร้านให้ใหม่ขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ให้ดูดีกว่าเดิม โอเค แต่ก่อนอื่นเลย เหมือนจะเห็น รถมาล้างนะฮะ นี่ตรงนี้ ผมก็ได้เล่นนอกรอบนะ ซื้อต้นมะพร้าวมาประดับไว้นะฮะ ให้มันดูสวยงามขึ้นนิดนึง นี่ โอเค แต่ก่อนอื่นเลยขอล้างรถคันนี้ก่อน อ่ะ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ อ่ะ ซีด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  โอเค แล้วก็ด้านนี้ แล้วก็ด้านหลัง โอเค ยังไม่ได้ทันสีดด้านหลังเลย เสร็จที่เรียบร้อยละ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะพนักงานของเรา ปึ๊บปึ๊บ โอเค รอพนักงานมาแป๊บหนึ่งนะครับ คุณ ลูกค้านะ ปึ๊บ โอเค เติมน้ำมันด้วย น
Just as I wanted.
ี่ โอเค น้ำมันเราก็ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่มก็แล้วกันนะครับ รถอีกคันนึงตรงนี้ ปึ๊บ โอเค
Whoa, super.
เดี๋ยวเรามาปรับปรุงร้านกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลย เราขอสั่งน้ำมันมาก่อน ตรงนี้ปึ๊บ โอเค แล้วก็ ตกแต่ง แลนด์มาร์ค ปึ๊บ เราจะซื้อถนนนะ ถนนอยู่ตรงไหน เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ 1,500 นะฮะ โอเค ซื้อมาเลย นี่ โอเค แล้วก็ออก ทีนี้ปั๊มเราก็จะมีถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Wow.
โอเค ดูดีขึ้นมาเลยนะ มีถนน แล้วก็ เราจะมา นี่ เปลี่ยนร้านนิดนึงนะ เปลี่ยนหลังคานะครับ ปึ๊บ ต้องปิดร้านก่อน ต้องปิดปั๊มน้ำมันก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอเติมน้ำมันให้ลูกค้าก่อน ปึ๊บ อ่ะ ปิดปั๊ม ปิดปั๊มแป๊บหนึ่งนะครับ ปิดก่อน ปิดก่อน โอเค ประมาณนี้ อ๋อ มา เดี๋ยว รอรถส่งน้ำมันแป๊บหนึ่งนะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเอาน้ำมันลงถังแป๊บนะ แล้วค่อยปิดปั๊ม อ๋อ โอเค นี่ เดี๋ยวรอเอาน้ำมันลงถังเสร็จแล้วเราค่อยปิดปั๊มกันนะ ว่างๆแบบนี้ก็ของัดรถเลยแล้วกัน นี่ ปึ๊บ เย้ย อุ๊ยหัก หัก โอเค ได้มา 12 เหรียญ นี่ คันนี้อีก โอเค 4ได้มาอีก 5 เหรียญนะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็มาล้างรถตู้คันนี้ด้วยนะครับ นี่ ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ ชึบ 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 แล้วก็ด้านนี้ ปึ๊บ นี่ โอเค แล้วก็หลังรถ ปึ๊บ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ลดน้ำหนัก ลดน้ำมันก็ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ ทีนี้เราก็ปิดปั๊มได้นะ ปิดปั๊มแป๊บ นี่ เราจะมาปรับปรุงร้านนะ พนักงานคนนี้ก็ เดี๋ยวก่อนนะ ไปพักก่อน ดูซิว่าเราจะตกแต่งหลังคายังไงดี ปึ๊บ ชึบ ชึบ อิฐ เอาหลังคาแบบไหนดี ชึบ ชึบ มีแค่4แบบเอง งั้นเอา แบบนี้ก็แล้วกันนะ ชึบ โอเค อู้ ว้าว สุดยอดไปเลยนะ แล้วก็เปลี่ยนผนังด้วย ชึบ ดูดีขึ้นมาเลยนะครับ นี่ ค่อยๆเปลี่ยน ด้านในเราจะเอาอีกแบบหนึ่งนะ แบบนี้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนด้านนอกก่อน ปึ๊บ นี่ ชึบ ชึบ โอเค เป็นอิฐ ชึบ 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 อ่ะ โอเค อู้ ดูสวยขึ้นเยอะเลยนะ ปั๊มน้ำมันของเรา โอเค เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งนะ นี่ ปึ๊บ อ่ะ ทำให้หมด ปึ๊บ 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 โอเค นี่ ชึบ ชึบ ใกล้จะเสร็จแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แค่นี้น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เสาตรงนี้เปลี่ยนได้ด้วย มีเสาไม้กับเสาอิฐ โอเค เปลี่ยนเป็นเสาอิฐไปเลยนะ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นี่ ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นเสาอิฐให้หมด ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เงินเหลือ400เองนะ ดูซิว่าด้านในเราจะเอาเป็นแบบไหนดีนะ ปึ๊บ ด้านในกำแพงด้านใน ด้านในเอาเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวค่อยทาสีใหม่ก็แล้วกันนะ ตรงนี้ นี่ ปึ๊บ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดปั๊มเลยแล้วกัน ตอนนี้เงินล่อยหลอแล้วนะฮะ เปิดปั๊มก่อน ปึ๊บ โอเค อ่ะ แล้วก็มาทาสี เอาเป็นสี ส้ม สีส้ม สีส้ม สีนี้ก็แล้วกัน ปึ๊บ นี่ ทา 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 โอเค นี่ สีส้มไปเลยแล้วกันนะ ส้มอ่อน ฟืบ ฟืบ นี่ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ทาสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวทำความสะอาดแป๊บนึง นี่ ชืบ ชืบ กวาด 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 โอเค นี่ กวาดให้หมด กวาด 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 ถั่วเอเลี่ยนมาอีกแล้ว ดูสิครับ แต่ก่อนอื่นเลยขอกวาดร้านแป๊บหนึ่ง อ่ะ น่าจะไม่มีอะไรละ ขอเติมน้ำมันให้ลูกค้าแป๊บหนึ่งนะฮะ น่าจะรอนานแล้ว เต็มถังเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค นี่ จัดไป ชึบ อ่ะโอเค ดูซิว่าร้านของเราอัปเกรดอะไรได้บ้างปึ๊บ ตกแต่ง อันนี้ตกแต่งไม่ได้แล้ว ถนนเราก็ซื้อไปแล้ว ชึบ ชั้นวาง น่าจะซื้อไม่ได้นะ ออกก่อน ปึ๊บ เครื่องมือ ยังไม่ปลดล็อกนะฮะ ดูซิว่าอัปเกรดอะไรได้บ้าง แต่ยังก่อนดีกว่า ชึบ โอเค ออกก่อนนะฮะ ยังไม่อัปเกรด เอเลี่ยน ขยะจะเต็ม ขอเก็บถังขยะแป๊บ ปึ๊บ อ่ะ ชึบ เก็บขยะ เก็บขยะ ชึบ โอเค แล้วก็มาล้างรถคันนี้ต่อนะ แต่ก่อนอื่น ขอลงไปทำความสะอาดด้านล่างแป๊บหนึ่ง ชึบ อ่ะ โอเค นี่กินขยะไปนะ จระเข้ ปึ๊บ โอเค อีกถุงหนึ่ง แค่นี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ ปึ๊บ ขึ้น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  โอเค แล้วก็ปิดฝาท่อไปนะ คน ต่อแถวเยอะมาก อ่ะ มาล้างรถให้ลูกค้ากันต่อดีกว่านะ ปึ๊บ ชึบ ค่อยๆล้างไป ปึ๊บ โอเค แล้วก็กระโปรงหน้านะ ปึ๊บ ล้างล้างล้าง ด้านข้าง โอเค ด้านข้าง อ่ะ แล้วก็ด้านหลัง อีกแล้วนะฮะด้านหลังยังไม่ได้ล้างก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่รู้จะรีบไปไหนนะฮะคุณลูกค้าของเรา ทัวร์เอเลี่ยนมาแป๊บเดียวร้าน ปลาใครมาทิ้งปลาแถวนี้ เอ้า ปลาปลาปิวมันอยู่ตรงนี้ ทิ้งเก็บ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  นี่ เอาไปทิ้งถังนอกปึ๊บ ปึ๊บโอเคประมาณนี้ก่อนนะ อู้ลูกค้ามาเติมน้ำมันอีกแล้วปึ๊บ
You're a lifesaver.
เอาเท่าไหร่ดีครับ95เต็มถังนะครับผมโอเคนะครับลูกค้า นี่ ปึ๊บ
Pretty much what I asked for.
โอ้ขอบคุณที่ ช่างมันนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค รอยเท้าเยอะมากปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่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 เช็ดเช็ดเช็ดทำความสะอาด ปลาอีกแล้วใครมาทิ้งปลาเรี่ยราดนะฮะ ดูซิว่าของตกแต่ง ซื้ออะไรได้บ้าง ชึบ อันนี้ก็แล้วกันนะป้ายเปิด ปึ๊บ โอเค ดูซิว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ไง เอาติดด้านหน้าตรงนี้ ปึ๊บ ไม่ดีกว่านะฮะย้ายดีกว่า มันติดด้านข้างตรงนี้ไม่ได้ งั้นก็ติดตรงนี้กันแล้วกันปึ๊บอ่ะ โอเค เติมน้ำมันให้คุณตำรวจแป๊บ อ่ะ
Just as I wanted.
โอเค ปึ๊บโอเคถังแก๊สเก่าเอามาไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ ไม้ตรงนี้ก็ขอเก็บไปให้หมดปึ๊บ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  โอเค อ่ะ ดูซิว่าจะตกแต่งอะไรได้อีก ปึ๊บ ของตกแต่ง ปึ๊บปึ๊บ มานั่งเราก็ซื้อไปแล้ว เก้าอี้ ยังก่อนดีกว่า โคมไฟ ก็ยังก่อน ไม่มีอะไรน่าซื้อเลยนะฮะ ปึ๊บ วูลานจอดรถของเราซื้อได้อีกหนึ่งอันนะฮะ แต่เราต้องไปตักทรายออกก่อนตรงนี้ เดี๋ยวไว้ทีหลังก็แล้วกัน ลานจอดรถ เราอัปเกรดปั๊มนี่ ล้างรถได้แล้ว อัปเกรดไปเลยนะ ปึ๊บ โอเค อัพเป็นเลเวล2ที่เรียบร้อยละนะฮะ ดูซิว่า พนักงาน เรียกพนักงานอีกคนมาก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ โอเค รอพนักงานแป๊บหนึ่งนะครับ นี่มาล้างรถให้ลูกค้าตรงนี้ดีกว่านะ งานง่ายๆ ปึ๊บ สีดน้ำ โอเค แล้วก็ด้านหน้า ปึ๊บ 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 โอเค แล้วก็ด้านหลัง
Pretty much what I asked for.
ชึบ แค่นี้ก็เสร็จสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ดูซิว่าเราจะตกแต่งร้านได้อีกไหมนะฮะ ตกแต่ง อันนี้หรือเปล่า อันนี้ยังก่อนดีกว่านะฮะ สนามบาส ปึ๊บ ตกแต่ง ชึบ เราซื้อต้นมะพร้าว อย่างก่อน ยังไม่สำคัญนะ เผลอแป๊บเดียวลานสกปรกอีกแล้วนะฮะ ถังขยะก็มีตรงนี้ไม่ทิ้ง อู้คุณลูกค้าน่าจะรอนานนะฮะ เดี๋ยวเติมน้ำมันให้ ปึ๊บ โอเค ชึบ ชึบ โอเค นี่ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ปั๊มน้ำมันของเรานี่ สุดยอด number one แน่นอนนะฮะ ว่ามีปั๊มเดียวนะฮะ โอเคนะครับ ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับ